เอา
เอาพึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพีย กับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเค ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เสียงไปไหนวะ เสียงไม่มาช้าออกมาแล้วนะครับ <laughs> ก็กลับมาหาจ่าอีกเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เออ กลับมาหาเกมนี้กันอีกครั้งนะครับ เออ เทพทอกระดอนะครับ ว่านไป เออ Power of Thor นะครับ Mega Way ของค่าย พี พี หรือว่า Pragmatic นั่นเองนะครับเพื่อนๆ อ่า รอบที่แล้วก็ จำไม่ได้เท่าไหร่วะ รอบที่แล้วรู้สึกว่าอัพไอชูการ์รัตนะจำไม่ได้แต่รู้สึกว่าบวกมาแต่บวกไม่หนักเท่าไหร่นะ เออ ก็มาย้ำกันอีกทีนะครับ ทุน ห้าเค นะครับ เออ หนักๆอีกแล้ววันนี้ตั้งใจจะมาเล่นแบบหมุนตันเลยรอบที่แล้วไม่หมุนตันนะกดเลยนะครับเพื่อนๆเวลาซื้อ อ่ะ ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ ก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์มาแคปมาโชว์กันมาพูดคุยกันนั่นเอง เออ ไม่รู้เล่นเกมอะไรอ่านกลุ่มเปิดกลุ่มดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ง่ายต่อการตัดสินใจมากๆเลยนะ อ่า แต่หลักๆนะครับจะมีแอดมิน แจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มกันเลยทีเดียวก็แจ้งสามค่ายหลักๆนะครับ พี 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 จี แล้วก็โจ๊กเกอร์ เออ เป็นการแจ้งเกมแตกนั่นเองนะครับ แต่ละเวลาแต่ละรอบนะ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ ของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลย ถ้าใครสนใจก็เข้าเมนแรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มา ขอก่อนก่อนจะซื้อเหมือนเดิมรอบที่แล้วบวกเท่าไหร่วะ จำไม่ได้จำได้แค่ โคนออกสองดอก เออ แค่นั้น ถือว่าแจมอยู่ แต่รอบที่แล้วเราไม่เล่นแบบหมุนตันไง ซื้อปั๊บกดเลยนะ เออ มันยังใหม่อยู่สำหรับกูเกมนี้ คิว อืม หน้าลายสวย ตรงนี้อยู่ที่เบสสิบ อุ้ยสิบเต็มเลย ซื้อดีไหม มาเลย จ่ายสวยขนาดนี้ก็กดกันเลยนะครับเพื่อนๆ มา รอบไปแล้วไม่ได้กด ยังไงวะ เอ้ย โอ้ สิบสี่ อ๋อ ยิ่งกดมันยิ่งเพิ่มนะครับเพื่อน โอกาสตกดำก็น้อยลง ไม่แปะ เอ้ย เอาพาน เอาดู ดูที่เข็มบนเนี่ย กูรู้ว่าดูข้างล่างไอ้ห่า เอาอีกหมุนนึง โอ้โห ถ้าตกตรงนี้คือสวยมากๆเลย ได้ไหม มา ตันไหมตันแล้ว มาเพื่อนๆ ยี่สิบสองหมุนยาวๆ โอ้โห ไอ้สัตว์เหมือนได้ได้ฟรีเลยนะ อ่ะ มาลุ้นกัน จะจ่ายเท่าไหร่ ซื้อเบาๆก่อนไม้แรกนะเดี๋ยวเราไปซื้อแพงไม้หลัง คิว ก็เหมือนทุกเกมนะไอตัวไหนก็ได้นะครับให้ตัวคูณมันออกเยอะๆไปก่อนยิ่งดี เออให้อะไรคำนวณมันจ่ายมาต้นแบบต้นหมุนนะนะอ่าประมาณนั้น เคโอ้โหขาดช่องแรก คิวสวย ให้ตัวคูณออกเยอะๆนะครับมันถึงจะมันไม่งั้นไม่มันนะไอเหมือนชูก้ารัดนี่โอ้โหยังมันเลยเก้า อืมมาไวกิ้ง สามร้อยสามสิบเอ็ดซื้อไปพันหนึ่ง หมุนยาวๆไอสัตว์ยี่สิบเจ็ดหมุน โอ้โหโคตรมันเลย แต่ค่ายพีพีตั้งแต่เล่นมานะไอหมุนสุดก็คือไออะไรวะ Big Bad Bonanza กูได้สี่สิบกว่าหมุนนะไอสัตว์ โอ้แต่ว่าตอนนี้เน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห แล้วเสือกมาเป็นตอนกูกดซื้อด้วย เฮ้ย โอ้โห reload ดีไหม เอามาแล้วเออไอสัตว์อย่าเพิ่งเป็นดิ ค่อยเป็นตอนเจ็บจบเกมนู่น <laughs> มาค้อนมา อันเนี้ยที่รอคอย โอ้โห เบาไป เชื่อมตัวถูก ไปเชื่อมตัวอักษร ถ้ามาช่วงคูณหนักๆเลยน่าคิดเหมือนกันนะค้อน เราไปได้หมุนสุดท้ายเลย เออมันเลยจ่ายหนักเพราะอะไรเอาตัวเขียว อืมฮักวิน หกร้อยสี่สิบเก้าเอาที่เหลือสิบสองหมุนจะคืนทุนแล้วนะครับเพื่อนๆที่เหลือกำไรกูแล้ว โอ้โหว้าวสอง ตอนนี้อยู่ที่คูณสิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆ เก้าหมุนตอนนี้เบามากเลย เอาคืนทุนมาแล้วพันแปดบาท ออกจากคิวเว้ยวันนี้ วาย ขอค้อนนี้ได้ปะ ค้อนมาช่วงนี้สวยเลย เค พันสองสิบห้า คูณสิบห้าแล้วตอนนี้คูณสวยอยู่ หกหมุน ว้าวเยอะเหมือนกันนะเนี่ยยี่สิบสองหมุนอะ สี่หมุน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้โหไม่ค่อยจ่ายเลย สิบหก โอ้สิบก็ไม่มาสองหมุน วายตกแถวสอง สิบเจ็ด ค้อนไปไหนวะ ค้อนออกดอกเดียวเนี่ยนะ โอ้โหไอสัตว์ อย่างเหี้ยโคตรเบา โอ้โห อุตส่าห์หมุนตันยังสวยเลยมาเดี๋ยวลองปรับเบ็ดดูนะครับเพื่อนๆ เออแพ็ค เหมือนเดิมสักยี่สิบไป อือเสียดายอ่ะ หมุนยังสวยเลย จ่ายเริ่มต้นเกมก็ดีนะเมื่อกี้ แต่ท้ายๆนี่ยังกากเลยไอ้ห่าว่าวเยอะด้วย เก้า เก้าโอ้โหวันนี้ตัวอักษรออกดีมากๆเลยโอ้ยต้องแบบนี้ดิ เออออกให้กูหน่อยโอ้โหสองตัวซื้อเลยมาสองพันสี่ จ่ายสวยขนาดนี้ก็ต้องซื้อ เอาอย่างมาอีกรอบนอกวายหนึ่ง ในเกมทำไมกูไม่เจอแบบนี้มั่งนะ โอ้โห ออกแต่ตัว A ตัวเก้าตัวสิบไอ้ส้นตีน มา รอบสอง ซื้อแพงกว่าเดิมด้วยยังไงวะแต่โอกาสมัน โอ้โหไอสัตว์ใจหายใจคว่ำ มันแค่สี่ครั้งเองไงเพื่อนๆแต่ถ้าไอแปดนี่โอ้โหยี่สิบคูณยี่สิบนู่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค อีกหนึ่งหมุนฉลุยฉลุยแน่นอนนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย หมุนสุดท้ายตกดำ โอ้โหโคตรทุเรศ โอ้โหวิบแล้วกู หัวร้อนแล้ว แม่งเกินไปไอสัตว์หมุนสุดท้าย ดูดิค้อนไอสัตว์รอบนอกออกดี แม่งเดี๋ยวกูกดหมดแม็กเลยดีกว่านะเออ ไอสัตว์ อย่างเกินเลย วิบแล้ววิบแล้วหัวเริ่มอุ่นแล้วกู มาซื้อดีกว่ามั้ย มาสามพันวัดกันไปเลยนะครับเหลือเจ็ดร้อย จาก ห้าเค เอ้ยมันได้บวกสี่มาด้วยเหรอ โอ้โหสองตัว ได้บวกสี่มาด้วยไม่กดแล้วกูไปเลยเออ ไอสัตว์โอ้มันแจกบวกสี่มาด้วยนะได้ทั้งสองตัวเลย นี่ยังไม่เคยได้เลยนะ มาสิบแปดหมุน ไม่ต้องเสี่ยงด้วย อย่าเหมือนรอบที่แล้วนะมึง จ่ายงามๆหน่อย วาย โอ้โหพรไปออกแถวนั้นก็เรียบร้อยดิ อืม โอเค สิบสามหมุนยาวๆ ตัวแพงไม่ออกเลย อือหือ กูไม่รู้จะด่ามึงยังไงดี ไอเทพกว่าดอ หก เอ็กซ์ J โอ้โห ตอนนี้แย่มาก เจ็ดหมุน ไม่จ่ายเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกินไปแล้ว ดูดิออกแต่เก้า โอ้โห กู แม่งเอ้ยท้อเลยวันนี้ คูณเก้า คอมโบไม่มาเลยยาวๆ ไอ้พวกไนท์พวกอะไรยังไม่ออกเลยนะวันนี้ โอ้ท่าทางน่าจะล่ม สองหมุน โอ้อย่างเฮี้ยเลย หมุนท้ายจบ โอ้โห แม่งหัวดอจริงๆวันนี้ เทพกว่าดอ โอ้โห อย่างเฮี้ยเลย แต่หมุนสวยนะยอมรับนะครับเพื่อนๆ ไม้แรกก็ตันเลยไม้สอง โอ้โห ไอ้เฮี้ย สองพันสี่ ตกดำหมุนสุดท้าย รอบสาม โอ้โห ไม่ต้องหมุนเลยนะครับ บวกสี่มาสองอัน เป็นสิบแปด แต่สิ่งที่สำคัญสุดๆ คือแม่งไม่จ่ายนะครับเพื่อนๆ โอ้ย ไม่รู้จะพูดคำไหน อ่ะ ก็บวกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สองสามวันที่ผ่านมา เออ ขาดทุนบ้างก็ไม่เป็นไรก็ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวรอเครดิตมันเต็มก่อนนะ ขี้เกียจเคาะ อ่ะ สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้นะครับ ขาดทุนไป สามพัน ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อน มันเรื่องธรรมดาแล้วสำหรับสล็อตนะครับ มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเพื่อนๆ เออ แต่สิ่งสำคัญก็คือการ ไอ้พวกระบบฝากระบบถอนนะ เออ เว็บกูไม่โกงนะครับ อันนั้นสำคัญสุดแล้วนะครับเพื่อนๆ เออ เล่นแบบ คนตามลัคกี้ดีที่สุดนะครับเพื่อน อย่างที่ผมบอกตามลัคกี้มีกลุ่มดีที่สุดนะ อ่า ต่อหัว ไม่รู้เกมไหนมาไม่มาเราไม่รู้ไง แต่ถ้ามีกลุ่มนี่มีกลุ่มแอดมินแจ้งเกมนี่มันยังดีกว่านะครับ เออ ยังดีกว่าเยอะเลย อ่ะ ก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ